สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะไปแห่นะครับแดดดีมาก จะไปดูน้ำลดหน่อยนะครับว่าจะมีปลาไหมเดี๋ยวรอเจ้ามอสมาก่อน รู้มาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายเหล่านี้ ว้าวเนี่ยนะครับประกาศอันหนึ่งเยอะนะครับมาดูมาชมกันได้นะครับผม ครับผมพร้อมนะครับจุดเดิมของเรา
รอครับ
ท่านผู้ชมทั้งหลาย
จะว่างงานนะ
คนว่างงานครับวันนี้หยุดงานนะครับมา หากับข้าวกันหน่อยครับ แดดดีแดดดีร้อนดีด้วยเมื่อเช้าหนาวตอนนี้ร้อนเจี๊ยบเปี้ยงเลย ผลเข้ามาเลย ได้อยู่แต่ไม่ติดฝั่ง รอบนี้นิ่ง นิ่งเว้ย ใจเย็นเนี่ยแต่มันแหถึงพื้นแล้วล่ะเนี่ย
ถึงแล้วนะ
แหถึงพื้นแล้วล่ะ
ล้างแหล้างเชือกก่อนเยี่ยวแมว
ล้างเชือกก่อนเยี่ยวแมว
บึกเลยนะ
เยี่ยวแมวหึงเลยครับ ได้มาช่อนตัวเบลเลอร์เลยครับงามไส้ มีกระแทกแหไหม
เฮ้ยมีเว้ย
มีกระแทกแหครับมีกระแทกแหครับ ดูครับ มองเห็นไหม มีกระแทกแหครับมีกระแทกแห แทดำ แทม แทม แทมเทเดม นี่ครับอุ้ย ดูได้มีปลาไหม โอ้โหมีครับหนึ่งตัว ไอ้แหยงเหรอ
เฮ้ยสอง
ไอ้แหยงเหรอ
แหนั่นเลย
แหยงนะครับวัว ลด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 ไอ้แหยงเลือดลด
ไอ้เหี้ยสองตัวเลย
แกะปลามันครับ เฮ้ย เดี๋ยวเอากระแป้งให้มันก่อน เอาขยงทำชูชีเหรอ หนึ่งตัวหนึ่งตัวครับขยงหนึ่งตัวดีกว่าตกครับดีกว่าตกโคมเดียวรู้เรื่อง เนี่ย แกะไปแกะไป ลองดูดิ เอาตรงนั้นก่อนนะ เฮ้ยสวยหวานงี้สวย งี้สวยเข้า ปลาเข้าข้างตลิ่ง แต่ว่า
ไปฟันด้วงเลย
ไปพันท่วมเลยเนี่ยแต่ลงไปดิ
ต้องมาโค้
ชั่ว เฮ้ยชั่ว แต่ตรงนี้ชอบมีอะไรรู้ไหมขยงเข้ามากอดเล่น
อืม อ่ะ
ติดติดติด ติดติดโอ้ควันท่วมเลย อะไรวะวิ่งปลาวิ่ง เชือกมา
ลึกก็เหลือไหม
ไม่ลึกหรอก ไม่หลุดด้วยโอ้ติดหมดเลยวะ <laughs> ติดหมดเลย
ใช่เหรอ
ติดหมดเลย
ไม่หมด
เอาละลองแกะนู้น
โอ้ยเหี้ยปล่อยไม่ได้หน้าขมำ เฮ้ยลูกพี่
หลุดขาดแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ย
มีไหมมีแต่ขยะ
ไอปลาเล่นน้ำไปไหนมาเมื่อกี้
น้ำมันดันนิดๆนะไม่แรงมาก เพราะประตูน้ำเขาเปิดสูง วิ่งแล้ววิ่งเข้าไปหาแล้ว <laughs> วิ่งเข้าไปหาวิ่งเข้าไปหาต่อ ไอ้มอสเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับมันรู้เหลี่ยมมันรู้เหลี่ยม มันลงไปว่ายมาแล้วมันรู้แล้วรู้ว่าหินอยู่ตรงไหน
โอ้แล้วน้ำมันดันด้วยหรอ
<laughs> กลัวเสร็จเรียบร้อยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยปกติออกนี่หวะ
<laughs> เรียบร้อย
น้ำแล้วไง
เรียบร้อยปากแรก <laughs> หลุดเปล่าหลุดหลุดหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วรู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยม <laughs> ไม่ไหว อันตรายเหลี่ยมนี้
น้ำจะดันด้วย
ไปที่อื่นดีกว่า วันนี้ไม่มีคนทอดแหเลยครับวันนี้ปลาหมดเดี๋ยวเราเอาไปเข้าตำหลอดกันดีกว่า น้ำยังเยอะอยู่เลยนะครับยังไม่ลดเยอะ แต่ก็ลดลงไปประมาณคืบหนึ่ง
ตอนแรกมันยังเต็มนู่นอยู่แล้ว
ลงไปคืบกว่า อย่าไปยุ่งเขาเลย <laughs> อย่าไปยุ่งกันเลย ไอ้งานจะเข้าเรา เนี่ยถ้าน้ำไหลออกมาอย่างเงี้ยท่อนี่นะทอดครอบได้เลย มีตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับไปกันเรื่อยๆ มีตัวไหมครับ น้ำไหลเข้าท่อนะดึงกลับ โอ้แสง มองไม่เห็นแสงนะครับเดี๋ยว นั่นหนึ่งเดินไปดูนะครับ นะ อุ้ยลูก อะไรโหย โหยอะไร โหยขยะหรือโหยปลา โหยขยะปลาช่อนดินปัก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  ไม่มีตัวเลยครับ เฮ้ยมีอยู่
อุ้ยมีอุ้ย
มีอยู่
อุ้ยผมเล่นไหม
อะไร อุ้ยอุ้ยไม่ อันนี้คืออะไรครับเห็นไหมครับขอสัก3ตัวได้ไหมครับชูชี เดี๋ยวมอสทำปุ๊บให้แม่ทำกับข้าวเลย <laughs> ปลากดครับปลากด อ่ะเดี๋ยวเอาแป้งมาให้มันหน่อยก่อนนะครับผม
เฮ้ยว่าไม่มีเลยว่าแม่งเงียบว่ะ
นึกว่าไม่มีใช่ไหม
เออไม่ติดต่อด้วยประเด็น
อ่ะ มาครับ
เดี๋ยวจับจอมเลย มาจับจอมแหเลย
ครับจับจอมแหหน่อยครับ
ขยะบันเลย
จับจอมเห เห็นไหมครับ นี่ก็พอจานแล้วเนี่ยโอ้โหโคมนี้
เอ้ยน้ำโคก
น่า จะเป็นอะไรปลากดให้หมด <laughs> อร่อยดีครับปลากินน้ำหวานหวาน
น่ากิน แม่ถ้าเมื่อกี้ไม่รีบลากนะเพราะว่ามันติดตอ
เออ
ไม่งั้นน่าจะได้เยอะกว่านี้ ผมเห็นมันติดตอไงตอมันงัดขึ้น
นู่นเดี๋ยวไปหวานท้ายๆนู่นอีกสักทีนึงตรงนู้นน่ะ หน้าประตูตรงนู้นอีกสักทีนึง
เราได้แกง
ตรงนี้ มันวนออกลาดบัวได้นี่หว่าเดี๋ยวไปเข้าตรงลาดบัวตรง คลองบ้านไอ้นะ ไอ้เซฟเนาะ
จะปรากฏเลยทุบไอ้
คลองลาดปลาเขาก็ลอกแล้วนะแต่ว่าน้ำยังเยอะอยู่
น้ำ ท่วมเลยน้ำ
น้ำท่วมเลย
ไอ้สาวขึ้นมาแม่งไม่มีกระทุ้งไม่มีอะไรเลยปลามึง
นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆ
ไม่ได้ตัวเลย นอนนิ่งๆไงกินเงียบๆอะ
นี่เดี๋ยวจะไปเดินงานหลวงพ่อสักหน่อย
วันไหน
วันไหนดีวะวันที่ไปรับไปต่อวันไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว12มั้ง
รีบต่อเริ่มงานแล้วเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่วันนี้
เฮ้ยไม่ใช่สิไอต่อมันกลับวันที่4 14มันกลับวันไหนวะไม่รู้อะเดี๋ยวไปดูอีกทีจำไม่ได้แล้วไปเดินงานกับหลวงพ่อนะครับเด็กๆทั้งหลาย
หลวงพ่อเนี่ย12 ถึง 24นะ
วันนั้นไป survey มาแล้วไป survey มาตอน
ก็ใช่เขาเปิดให้ขายของกันไง
ไป survey
วันที่ไป
นะครับ ได้ปลากดไก่มัน1ตัวนะครับเนี่ยขออีกสัก 3-4 ตัวนะ นะ แกงหน่อไม้เหรอ
ชูชี
ชูชีอะ ชูชีชูชี
ดูดเนื้อจุบๆเลย
ชูชีปลากดนะครับ
ปลาตะเพียนด้วย
นี่ครับตะเพียน
พันแหลกเลยไปไหนหมดแล้ว
หักเลยหักไม้แล้วก๊อกเลยหักก๊อกอะไรหลุดแล้ว
เหนื่อยหน่อยไม้พวกนี้ จะตัดลงคลอง
ก่อนน้ำมันไหลลงมามันมาออยู่หน้าประตูก็ต้องมีอยู่แล้วตรงเนี้ยเนี่ยน้ำวันนะนั่งตกปลากดได้เลยอย่างเงี้ย
นะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่มันมีขี้ไก่อะนะ
เออเนี่ยแจ๋วเลยเนี่ย
อย่าอ่อยชั้นดีนะ
โอ้โหบานเลยเนี่ย ถ้าน้ำนิ่งๆนะมีอะไรรู้ไหมขี้ไก่เนี่ยไหลแดง
เช้ามันน่ะยังมี แต่มัน
แต่น้ำไหลไม่มีหรอกน้ำไม่ไหลไม่มีหรอก อ่ะโอเคเราไปซุ้มต่อครับ จุดนี้ครับ เดินตามมันไป ไอ้จิ๋วหายหน้าหายตาไหนไอ้จิ๋ว
อยู่จะโดนกระทืบอยู่เนี่ย
ไอ้เวน
เด็กเหี้ย
โครม อะไรเฟี้ยงแหเลยเนี่ย
เฮ้ยมีลงด้วย
ฮะ อะไรลงไม่มีลงด้วย นี่ด้วย
โอ้ยออกหมดแล้วกัน
ไม่รู้ออกนู่นออกวิ่งไหนอ่ะ นี่มีกระเพื่อมในแห หรือเปล่าก็ไม่รู้ตะกี้นี้ ดูเด็ดดูเป็นคลื่นเลยเห็นไหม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  เป็นคลื่นเลย คลื่นอะไรวะ สึนามิ
มีเว้ย
มีไหม
อุ้ยเต็มเลย
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยขึ้นนู้นขึ้นนู้นเอียงครับเอียงครับเอียงครับ เอียงครับเอียงครับติดแหแหติดวะน่ะ ติดป่ะไม่ติดนะ มันมีถุงพลาสติกมีเหมือนมีปลาเข้าไปถุงพลาสติกนั้นนะ โอ้ยเต็มเยอะเยอะเยอะครับเยอะครับ เยอะเลยเยอะเลย ตึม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 โอ้วิ่งกันในแหปลาน้อยอ่ะ โอ้โห
เต็มเลย
โอ้โหเฮ้ยหางแดง หางแดง ยกลุด <laughs> ดูด หางแดงครับหางแดง
โอ้โห
เฮ้ยไอ้กดก็
โดนอีกแล้ว
ไอ้กดแก้วโอ้ยขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง
ไปแยงด้วยกระเพนด้วย
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเฮ้ยหอยด้วย
เฮ้ยใครจะเปิดหอยฟัง
ก็หน่อยเด้อ ปลาหมอกลับ
ตัวเล็กต่อยไปก่อน
ไปโอ้โห
แหมไม่ติดเลย
อุ้ย ติดแหติดนั่นแหละ
เจ๊บอสติดสี่ห้าตัว
ยังปอ เอามาปอ
แม่
อ่ะจอมมา มา ปอขึ้นครับติดตัวครับเลี้ยงหอยแมงภู่ครับหอยแมงภู่ครับ
นี่ครับน้ำจืดครับลงครับ เฮ้ย น้ำเค็มมันหนุนมันอ่ะ
มันคือมันหนุนมันพมา
ประเด็นคือปลาไงไง
ตัวครับปล่อยหมดครับเล็ก
ครับ
จริงๆอ่ะเขาทอดกรอบหน่อยนะ
ไหนตัวเนี้ย
โอ้ยหางแดงบอสั้นป่ะ นี่ครับกด
กดไอ้แหยง
กดไอ้แยงแยงสามตัวครับเห็นแป๊บเลย
ตีใส่แป้งตวง
โอ้โหโคมนี่ชูครับผม ครับผม
นี่ไม่ชูชีได้เลย เออนั่ง
ต้องดึงให้มันหลุด ก็ทำไม้พร้อมเลยเครื่องเดี๋ยวนี้แม่งแข็งวันหมดเลยครับโลตัส
ตา
แต่ไทยพุทธมีหมดเครื่อง โชว์ หักก่อนนะครับ แกะ อะไรเขาตาวะ นี่ครับ ขยิง
ปรากฏ
กดผิดสองสอง ถ่ายรูปปกกัน ปลานิลครับปลานิลครับมันเห็นปลานิลครับ ให้มันเดินย่องกันแล้วเดินตามทีหลัง โหนู่นว่ายขึ้นนู่นแล้วน่ะนู่นเนินนู่นน่ะ ทันมันไหมเนี่ย ทันมันไหมเนี่ย นู่นน่ะเจ๊พอนู่นน่ะป้ายกบนู่นน่ะเห็นไหม นู่นเลยไปป้ายกบนู่นเลยนู่นน่ะจิบน้ำอยู่นู่นน่ะ นู่นเป็นเนินเลยน่ะ โหไปไกลแล้วนู่นเลยอะ นู่นอะ ข้างในเลยเนี่ย เอาละครับหากินมันหมาน โครมนึง ขอปรากฏนะปรากฏ สวยงามไปเราขี่เข้าไปดูมันใกล้ๆครับ โอ้ย ปรากฏครับขอปรากฏ ตัวที่3 <laughs> เฮ้ยโดดมีโดดแล้ว ติด
ต้องลงใช่ไหมเนี่ย
ต้องลงแล้วครับ
มันจะไม่ลงแล้วนะวันนี้
ว่าจะไม่ลงนะครับเขาว่าอย่างนั้น เขาว่าจะไม่ลงนะครับแต่ต้องลงกันได้นะครับ แหมน้ำตื้นหัวเข่า <laughs> แววครับ
ไม่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปรากฏอีกหนึ่งตัว ใช่เปล่า
กดอีกแล้ว
เอ้ยปรากฏน้อยโอ้น้อยก็น้อยจริงหาย นี่ครับปรากฏน้อย
ร้อนร้อนร้อน
รอ ซ้อมด้วยเป็นนรก ปรากฏครับปรากฏครับปรากฏสายตัวอยู่ พอฉู่ฉี่ไหมเนี่ย
พอ ไปพอที่พูดแก
ต้องหาอีกต้องหาอีกครับ
แก่ไป
ต้องหาอีกหน่อยหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวไปทอดตรงป่องตรงนู้นให้มอสทอดป่องตรงนี้สักที นะครับตรงนี้ สักต่อนะ สักตัวนะ เฮ้ยน้ำตรงนี้ตื้นไปแล้วเนี่ยไล่ตื้นไปแล้วเนี่ย อุ้ย มีไหมมีไหม มีไหมมีไหม มีไหม โอ้ยตีนร้อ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 น ร้อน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 เฮ้ยโดดโดดโอ้ยใหญ่ไอช่อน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 กดไว้กดไว้กดไว้ ช่อนไอช่อนครับ ตัวอยู่ไหมอยู่
อยู่
กดไว้กดไว้กดไว้ผูกไว้ผูกไว้โอ้ยโอ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม
ขึ้นจอมแล้วรออะไรอ่ะ ขึ้นจอมแล้วรออะไรอ่ะ
คุ้ม เราขอไว้ก่อน เข้าคอไว้ก่อนอย่าเอาอื่นด้วยเอาปลาอื่นด้วยมีเปล่า
นี่
โอ้ยไอ้มอสกูได้แดกได้แดกไหมเนี่ย
ไอ้กินดิ
ได้แดกไหมเนี่ย จับไว้เราคอไว้ เอามาสาวมา เอามา สาวมา
ปลาเค็ม
เอ้ยผัดใส่ ให้กับข้าวหลายมื้อ กับข้าวหลายจานอะไรกัน
เอาขึ้นไงวะเนี่ย
ฮะ
ปลาเต็มแหเลย
เอาไปแหเลยเดี๋ยวเอาไงล่ะทีเนี้ย
ไป
เอาไอ้ช่อนโยนขึ้นมาก่อนไหมเรียงไง
ไอ้ช่อนอยู่จอม
อยู่จอมเหรอ
ดู
เวรแล้วแล้วมันจะรวบยังไงวะแหเนี่ย ฮะ
มึงตัวเดียวเลยเนี่ยช่อน
ไอ้ช่อนตัวเดียวเลยเนี่ย
อยากดูลูกปลากูเนี่ยปรากฏด้วย
เหรอ อุ้มมา อุ้มขึ้นมา อุ้มขึ้นมา
ไอ้ไม่มีแรงเรา
อุ้มขึ้นมา
มีเหตุผล
โอ้โห นี่ครับ ใส่ครึ่งโลครับใส่ครึ่งโลต้องมีครับนี่ ตายเต็มแห่เลยครับทีนี้ ไอ้กดก็มีครับไอ้กดก็มี เต็มแห่เลยครับ โอ้โห คุ้มครับปากนี้คุ้ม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 นะครับ เต็มแห่เลย แกะอันไหนก่อนดี เยอะเกิน นี่ครับไอ้มอนมันทอดครับนี่นี่ <laughs> คุ้มค่าทุกนาที ไม่ต้องไปตีปลาครับทอดเอาทอดเอา นี่ครับหมายครับ
เขา ฉลาดเลยนะวิ่งขึ้นจอมกดจอมเนี่ยครับอะไร
หมายครับหมายครับนี่นี่นี่ บอกแล้วต้องมีไดโนเสาร์ นะครับแกะแหครับ
ไหนวะเนี่ย
เอากันมาไปลาบนู่นลาบก่อน ปลาใส่ก่อน
เก็บแม่งหมด
หมดเลยคำเค็ม
นี่อันนี้ทำเค็มด้วยปะ
โอ้ยทอด ทำพริกราดพริก ราดพริกนะครับ โอ้ยตัวนี้คุ้ม
ไม่แกะอะไรแบบนี้
โชว์นะโชว์นะโชว์นะ โชว์นะโชว์นะ
เป็นจอมมาเสร็จไอ้มอสครับผม
นี่ครับขึ้นยันจอมนะครับตัวนี้
ถ้าลงเผาอ่ะไอ้มอสยอม
<laughs> กด
กดอีกแล้วอ่ะ
ปรากฏได้อีกหนึ่งตรูนะครับ
กดอีกแล้วอ่ะกดเยอะซะด้วย
ปรากฏเยอะด้วย
โอ้ปลาเล็กเต็มแหถ้าเมื่อกี้ไอ้ช่อนไม่อยู่นะปลาเล็กเต็ม หมดตาย มารอกินเศษขี้ไก่ไง
ใช่ อร่อยมันเลยวันนี้ แกะก่อนแกะปลายนี่ครับแกะไม่ได้ครับ แกะไม่ได้ครับแกะจอนไม่ได้ครับ แต่มาแกะครับมือเดียว แกะปลาก่อน นี่ครับนี่ใส่ใหญ่หนึ่งตัวโอ้นี่ เรื่องฟุกเป็นเรื่องหอยมอสครับ ฟุกประจำ
ไม่เคยฟุกก็
ฟุกประจำ
ปลามันขึ้นจอไม่เห็น
ฟุกประจำฟุกอย่า
แต่ประเด็นน่ะ กูว่าเหยียบเงี้ยปรากฏไง ลงไปข้างล่างเมื่อกี้ ปลาไอ้ช่อน
ควายชนเหยียบเงี้ยงประจดทั้งนั้นอ่ะ
โคตรปวดเลย
รองเท้าไม่ใส่ลงไปนี่
หมูใส่อะไรถอดรองเท้าลงไปไงรองเท้ามันจะขาด
<laughs> อีกแล้ว
ไม่ขาดได้ไงนะเดี๋ยวขึ้นของเดี๋ยวปิ้นมั่งเดี๋ยวอะไรมั่ง
ตังมีก็ซื้อใหม่ครับอันนี้เนี่ยโหเนี่ย
เรา
99 บาท
พอมีตังค์ก็ใส่ของถูกเลยเป็นไหม
คุ้ม คุ้มเนี่ยรู้เนี่ยใส่นะแอดด้านะฮะแอดด้าเข้าได้เอาเข้าได้นะครับเนี่ยครับ เข้าได้นะครับสปอนเซอร์
แอดด้าเหมือนกัน
แอดด้าเหมือนกันนะครับผม ฝากผู้หลักผู้ใหญ่แอดด้านะครับเข้ามาได้นะครับสปอนเซอร์ <laughs>
แอดด้าเหมือนกัน
จะขยันนำคลิปเยอะๆเลย
ช่วงนี้ใส่แอดด้า มากี่คลิป
แน่
ช่วง
หรือของดีเจภูมิก็ได้ครับไอ้คนหนูครัวครับ
คุย
คนหนูครัว เคสเคครับผมเข้าได้นะครับ ครับผมเจอฝูงปลากระดีครับ เฮ้ยไหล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  คนก็ไหลครับได้ช็อตตู้ลงไหมครับ สวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม
นี่ไงว่าเป็นแบบ
เอ้ยสวยงามสวยงาม
ข้าว
เฮ้ย ช่อนกระทุ้งเหรอ โอ้โหโอ้โหเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอสมอสปลาใหญ่ มอสปลาใหญ่ ปลาใหญ่แล้ว
ต่อ
โอ้ยกระแทกใหญ่เว้ย เฮ้ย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 
อุ้ยปลาขึ้นนี่เลย
ไหนอะไง บอกแล้วไอ้มอสปลาหมอเพียบเลย
ซักเกอร์ด้วย แต่ว่าปลาใหญ่ปลาอะไร
ปลาใหญ่ ช็อกเกอร์
เฮ้ย
ไอตัวเดิมเหรอ
หล่อปลาหมอมาเต็มเหนียวเลยนี่
ปลาหมออย่างเดียวเลยนี่วะ
เออ
ปลาหมอก็เดี๋ยวแบ่งเอาไปให้แม่เลยไอ้ไปที่บ้านเลย เพราะที่บ้านแม่กินอยู่แล้ว นู่นเหรอ นาเขาเป็นพ่อไงนะ
นู่นจ้า นาดูปลาหมอ
ปลาหมอกันเลยน่ะ
หมดฝูงก็มั้งไอ้สัตว์เอ้ย หมดวายขึ้นนู่น
ไปนู่นหมดเลยไปนู่นหนีหมดเลย อ่ะแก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 ะ
ยังไม่หมดนะ
ร้อนแล้วครับแต่คุ้มครับปลา ตะกี้ถล่มฝูงปลาหมอมา มอมจะซ้ำครับเผื่อเจอปลากดอีกสักสองตัว เออดีดีดี เนี่ยเกือบจะเต็มซุ้มนะแต่ก็ไม่เต็มไม่เชิงเต็ม
ขออนุญาตลงน้ำ
ขออนุญาตลงน้ำครับร้อนครับล้างเนื้อตัวกันไป
มอมไม่เกิน
โอ้โห
เปียกเลยกูงานนี้
เปียกเลย
จะไม่เปียกเลยนะ เราจะกลับกันแล้วนะครับ
จะกลับกันแล้วนะครับได้ปลาไปครึ่งกระแป๋งแล้ว
ขอเต็มแป๋ง
ได้ครึ่งแป๋งร้อน
ครึ่งแป๋งพอ
ร้อน
ร้อนด้วยหมดแรงด้วย
กระทุ้งนี่เอากระแทกเปล่า
เด็กน่าเล่น
ปึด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 นะ
ลูกแหวนอยู่นี่ เลยละ
มีไหม
เอ๊ะ ยังจะมีติดอีกนะ
มีเพียนน้อยตีเหรอ ยังมีตัวหนึ่งครับเก็บงาน พอสาวมามอส เป็นไงครับวันนี้ ปลาหมอครึ่งกระมัง ปลาช่อนตัวใหญ่
ตัวที่เหลือปลากดปลาเพียน
ปลากดขยง
กับ2 โลได้
เอา
ปลาแพใหญ่ครับ ไปไหนไม่รู้
ไปไหนไม่รู้
น่าไปนู่น
อยู่นู่นอยู่นู่นอืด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 
เอาปลามาให้
เป็นนักเรียนอยู่ตรงนี้
นั่งคัดแยกปลาอยู่ครับ
เอาปั๊บ
เป้าแตกมาครับว้าย
ไม่แจ็ค หมอ
ปลาหมอครับปลาหมอเยอะเลยครับปลาหมอเกือบ20ตัว ใครสนใจปลาหมอไหมครับ ปลาหมอเยอะเลยครับปลาหมอ เดี๋ยวให้เจ้ามอสเขาทำปลานะครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็แชร์ติดตามพวกเราด้วยครับ
ครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบาย